ใช่ครับสุดท้ายแล้วครับตอนนี้รับอัฐิของน้องที่เย็นแล้วนะครับที่เผาช่วงบ่ายรอบแรกรอบสองรอบสาม รอบสามน่าจะยังนะครับรอบแรกรอบสองน่าจะรับ
ครูสอง
ภายในรอบนี้ ภายในขบวนนี้นะครับ เพราะรอบสามเพิ่งจะเผาเมื่อสักครู่น่าจะยังไม่เย็นนะครับ แล้วก็ของคุณครูเผาหมดแล้วนะครับคุณครูเผาแล้วนะครับตอนนี้ ควันเริ่มเบาแล้วแล้วก็ สองเตาสุดท้ายจะเป็น น่าจะเป็นสิ่งของครับสิ่งของต่างๆที่เผาตามไปนะครับ เสียงร้องไห้ไม่มีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผม มันเหมือนมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียงเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
6 กับ 7ใช่ไหม
น่าจะเหมือนเด็ก อยู่ด้านนอกนะครับไม่ได้อยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้
ขอไปคุณครู6 กับ 7ครับผม 1แล้ว6 8 กับ 9ไม้จันทร์ ไม้
ขอบคุณนะครับพี่ๆที่ให้ของขวัญนะครับเดี๋ยวผมเอาไปบริจาคให้นะครับทั้งหมดเลย ทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ๆให้มาเดี๋ยวผมจะบริจาคให้ทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับพี่ๆครับ ผมในนามคนเขาพระยานะครับ ผมคนที่นี่นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมทำบุญออนไลน์มาในแบบรูปแบบนี้นะครับผมไม่ขอรับเงินสดหลังบ้านนะครับ เงินเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ขอรับครับขอเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ เล็กๆน้อยๆพอนะครับพี่ๆครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะรวบรวมตามที่ TikTok สรุปมาให้นะครับว่ายอดเท่าไหร่แล้วก็ไปบริจาคให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำ TikTok เพื่อหารายได้หรืออะไรนะครับ ผมทำ TikTok เพื่อ present สวนผมเล่นๆนะครับ
ยังไง ผมเรียกสายลง
เป็นกิจกรรมบันทึกความสุขในสวนประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อหารายได้หรือเป็น creator หรือเป็นอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับไม่ได้ทำอย่างนั้น ผมไม่ได้ผมทำงานประจำด้วยนะครับมีงานประจำทำแล้วก็ที่สวนผมก็มี ผลไม้มีเลี้ยงไก่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโรงสีด้วยนะครับโรงสีเล็ก ทำตามแนวในหลวงเลยนะครับร.9เรานะครับ อย่างนั้นเลยครับประมาณนั้นครับ ในหลวงท่านมองทะลุปรุโปร่งนะครับ เราไม่ได้ทำพืชเชิงเดียวครับผมทำพืชทุกเชิงเลยทุกแบบเลยครับ ไม้ยืนต้นก็มีนะครับผมปลูกไม้ป่าด้วยนะครับไม้ป่าประมาณ 3-4 ไร่นะครับ เป็นไม้ป่าตอนนี้ไม้ป่าผมโตแล้วนะครับเพื่อนๆให้ร่มเงาดีมากเลยครับ ผมปลูกทุกอย่างที่ในหลวงบอกกันนะครับในหลวงร.9ตอนแรกพ่อผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องปลูกทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้เอาแต่พอพ่อได้ทำแล้วพ่อเสียชีวิตไปนะพ่อเขา เข้าใจนะครับเพราะเขาก็ดูแลให้ผมระหว่างที่ผมทำงานอยู่กทมยังไม่ได้กลับมาบ้านนะเขาก็ดูแลให้ แต่ตอนนี้พ่อผมไปแล้ว ต้นไม้ผมก็โตเรียบร้อยแล้วครับทุเรียนก็เริ่มให้ผลผลิตบ้างแล้ว เงาะให้มา 2-3 ปีแล้วนะครับเงาะทุเรียน ขออนุญาต present หน่อย <laughs> present สวนซะละ ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ร่วมบริจาคนะครับเดี๋ยวผมนำไป ให้คุณครูให้โรงเรียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปยอดแปะไว้ใน TikTok นะครับพี่ๆเข้ามาดูได้นะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนไม่มีมาหมกเม็ดอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ผมคนที่นี่นะครับไม่ทำให้ชาวเขาพญาเสียชื่อแน่นอนนะครับ ผมรักเขาพญาครับ ผมเกิดและโตที่นี่ครับ อ้าว นี่น้องแอ๊กใครยืนเนี่ยรู้สึกแล้ว เป็นไงบ้างลูกไปนั่งไว้เลย เหนื่อยไหมล่ะ หลานผมมานะครับหลานผมก็บวชให้กับเพื่อนๆที่เสียชีวิตนะครับ ชื่อว่าเจ้าแอ๊กคนนี้ก็เนี่ย ไปกับรถคันที่3นะครับเจ้าแอ๊ก อันนี้คือหลานอีกคนหนึ่งผมที่สวัสดีครับนะเนาะ นี่ครับนี่คือคนที่ไปคันที่3นะครับเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ คือหลานอีกคนผมที่ไปด้วยกันอันนี้ก็บวชให้เพื่อน น้องกาย ไปทัศนศึกษาไกลเลยครับไปแล้วไม่กลับเลย ดีนะแอ๊กมันไม่ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นนะตายผมอยู่ยังไงไม่รู้ นี่ก็เพิ่งจะสึกจากสามเณรนะครับที่บวชเมื่อวานนะครับบวชเมื่อวาน36รูปตอนนี้สึกเรียบร้อยนะครับตอนสึกตอนมืดเลย เมื่อคืนไปนอนวัดเป็นไงบ้างนอนวัดเมื่อคืนนอนหลับไหม นอนไม่หลับยุง
เสียงดัง
เสียงดังยุงกัดไหม
ไม่มีเลย
ไม่มียุงเหรอ ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน นอนกลนกันที่เรา <laughs> คนสนั่นหวั่นไหว นี่ครับหลานผม รักมันทุกคน เคลื่อนอัฐิแล้วนะครับเคลื่อนอัฐิแล้ว ใช่ครับรัชกาลที่3แต่เห็นเหตุการณ์หมดนะครับ ครับขอบคุณครับอ้าวใครรู้จักชื่อผมด้วยผมอ่านไม่ทัน เรียกชื่อผมด้วยเหรอขอบคุณนะครับ ใครอะ ใครหนอใครหนอใคร เสียใจครับเสียใจเมื่อกลางวันผมก็หลุดตอนแรกว่าจะอึบไม่ร้องไห้นะครับ มันอึบไม่ไหวจริงๆครับ เพราะว่าผมก็พาเพื่อนๆเข้าไปในขบวนด้วยนะครับผมก็เอากล้องเนี่ยแนบอกไปด้วย แล้วก็ผมก็ไม่ได้ดูว่ามันถ่ายยังไงนะครับไม่ได้ดูก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เอากล้องแนบอกไปแล้วก็ พาเพื่อนๆเข้าไปในขบวนเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะก็อยากให้ร่วมขบวนไปด้วยกัน มีเพื่อนๆบางท่านได้เข้าขบวนไปด้วยนะครับถือว่าโชคดีนะครับ ร่วมขบวนไปด้วยกัน ครับตอนนี้คุณครูทั้ง3ท่าน เผาเรียบร้อยนะครับ1แล้วก็
เตาสุดท้ายไม่ใช่
เตานี้เตานี้นะครับแล้วก็เตา2เตานั้นเผาของนะครับ
ดอกไม้จันทร์ เห็นไฟลุก
โอเคครับเพื่อนๆเราจะประมาณนี้ไหมครับหรือว่าจะดูต่อไหมครับ เพื่อนๆดูจนจบเลยเหรอครับ น่าจะดึกนะเพื่อนๆนะ หิวข้าวไหมกินข้าวไหม
กินตอนเมนเถอะ
เขาให้ทำอะไรบ้างนะ
นั่งนอน รับซอง
<laughs> นั่งนอนรับซอง แล้วมีอะไรให้บ้าง ให้ของอะไรบ้าง
ขนมนม
ขนมนมเท่านั้นนะ
ตัง
ตังค์ด้วยโอ้เดี๋ยว นี่เป็นขบวนรอรับอัฐินะครับของน้องอีกหนึ่งขบวน เป็นขบวนย่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเก็บของแล้วนะครับเริ่มเก็บของทางทีม ที่เป็นวงปี่พาทย์ก็เริ่มเก็บแล้วก็พี่ๆก็เริ่มเก็บเก้าอี้แล้วนะครับ แต่คิดว่างานจะยังไม่จบน่าจะมีทำบุญต่อนะผมว่า ตอนนี้วงปี่พาทย์เขาเก็บแล้วครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ทางทีมปี่พาทย์เขาทยอยเดินทางออกกันแล้วครับเดินทางกลับกันแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาไปตั้งขวางดิ หลบดิเดี๋ยวตู้ลงมาได้มานี่เลย
ผมก็พูดไปตามที่รู้สึกนะครับบางทีคำพูดคำจาบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนักข่าวที่เขามีสคริปต์มีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็พูดแบบชาวบ้านเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับชาวบ้าน จะพูดจากความรู้สึกกันเนาะมันก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายนะผมก็ปรุงแต่งไม่ค่อยเป็นนะ ครับเสร็จแล้วครับตอนนี้เป็นทั้ง23ร่างนะครับรวมคุณครูเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คุณครูกำลังเผาอยู่2เตานี้นะครับ2เตานี้แล้วก็ เตานี้นะครับเตานี้ ส่วน2เตาสุดท้ายจะเป็นของนะครับจะเป็นของ ตรง2เตานี้จะเป็นของค่อนข้างมีควันเยอะหน่อยนะครับ เป็นเตาที่ไม่ได้ ไร้ควัน ประมาณนั้นนะครับ แต่เตาใหญ่ๆนี้จะเป็นเตาที่เขาปรับเรื่องของควันได้ถ้าควันมันเยอะเขาจะวิ่งไปปรับปุ๊บปุ๊บควันจะน้อยลงทันทีนะครับ มันจะไปปรับอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ครับ แล้วมันก็ควันน้อยลงนะครับ โอ้ดูไลฟ์ตั้งแต่9 โมงครับ ช่องไหนครับ ไม่ใช่ช่องผมใช่ไหม ผมไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่อะไรนะครับผมเป็นแค่ คนธรรมดานี่แหละครับทำงานบริษัททำงานประจำนะครับอยู่กทม.บังเอิญว่าผมเป็นคนที่นี่นะครับ แล้วมันก็บังเอิญมามีเรื่องเกิดที่นี่อย่างใหญ่โตเลยนะครับ เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญมากมายเลยไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ เป็นการทัศนศึกษาที่ มันยาวไกลเลยครับ ใหญ่โตไป เป็นเรื่อง ที่ไม่น่าจะเกิดครับ ครบแล้วครับทั้ง23ท่านครบแล้วครับ ตอนนี้รับอัฐิแล้ว เด็กๆแล้วนะครับหลายท่านอยู่ สำหรับอัฐิที่เผาแล้วก็เย็นแล้วนะครับก็จะเอามาให้ญาติ รับตรงนี้แล้วก็เชิญเข้าไปที่อาคารด้านหลังนะครับ ขอบคุณนะครับของขวัญดอกไม้นะครับเดี๋ยวผมจะไปบริจาคให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ขอรับให้เป็นส่วนตัวนะครับ บริจาคพี่ๆอย่าลืมสาธุบุญนะครับสาธุบุญด้วยนะครับออนไลน์มาเลยครับ เดี๋ยวนี้สามารถทำออนไลน์ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็แปะไว้ที่หน้า TikTok นะครับแล้วพี่ๆก็เข้ามาดู เดี๋ยวผมจะบริจาคแต่ผมอะ <coughs> เจ็บคอเดี๋ยวผมอาจจะให้น้องดำเนินการแทนนะครับผมจะสรุปยอดไว้ให้แล้วก็ให้น้อง นำไปยื่นให้กับโรงเรียนนะครับ แต่พี่ๆคอยดูรูปนะครับผมเจ็บคอแล้วขอโทษที มาดูมาตั้งแต่เช้าเลยแหละครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามผมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ผมนึกว่าเขาไล่ผม <laughs> ด้านหลังเขาไม่ได้ไล่หรอกเขาเรียกว่ายังไงนะ เชิญเนาะ เรียกว่าเชิญออกมาด้านหน้าหน่อย ผมก็หน่อยนิด